สวัสดีค่ะวันนี้ว,วันนี้นะคะน้องราชต่างเงินเลี้ยงจะมาแนะนำตัวเปาา็นภาษากฤนนะค,ะครับเริ่มค่ะพี่โลพี่โล g มอ d m น r ิ่งไม y ในบีและยาต่าเงินเลี้ยงไม่นิ่งในบน้องเบตเบไอเอ็มโฟร์เอียร์โอนไอเอ็มไอเอ็ม a ีอยากเดูลวัน Who is your homeroom teacher? My homeroom teacher is is teacher the Linda p i a l a What is your school name? It is ิ i ิต s ใส่ห r ี n g งกรแ a n งละ o o l How do you go to school? How do you go to school? How do you go to school? By ไอโกระคู o บค่ะโอเคเวี่กูดูยูโกทูสคูลเอเวรี่เดย์เจ็ดไอดู s จ็ o ไอดูเวล d ี่กอ่ะก่อนจบออน้องเบ๊บเบ้จะฝากอะไรคะฝากด like, ากดไลค์กดติดตาแล้วกดกระดิกเ <Okay, S 2> ลยนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย